ลิง เอ้ย
รออี รี รีบอ
รีบ
รีบ วออิวิ วิงอวิง วิงไม้เอก
วิ่ง
รีบวิ่ง
ไป ตอรอเอียมอเตรียม กออะการ หออะมอ
ทอ
ทออะนอทันที
ทันที
สิง ทออะงอทางไม่ได้โททั้ง สออามอสามตอเองอแตงแตงไม้เอกแต่
ตอแอแต่ แต่งอแตง แตงไม้เอก
แต่
ตอแอแต่ แต่งอแตง แตงไม้เอก
แต้ง
แต่ง
แต่ง กออายอกาย
แต่งกาย สิงห์ทั้งสามแต่งกาย มออิดอ
มออิดอ มิด
ชออิดอ
ชีพ
มิดชิด
มิดชิด
มออิดอมิด ชออิดอชิด
มิดชิดไม่ได้
ไม่ หอไอไห ไหไม้โท
ให้ ทออิยอ ทออีสอ
ทออีสอ พิษ
กอ เอ้ย จออา กอจากมออุนอ มุม
มะ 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 มะอะไร
อะ
นออุสอ มะอะไร
มอ
มะอะไร มะ นออุสอ
มออุสอ
นออุสอ นุช มนุษย์
มนุษย์ ตออางตังตะเมกต่าง ดออาวอดาว ดาว